สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวบ้านๆ เอฟ ซี สกายทั้งหลายเลยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็มาทุ่งมาท่า ไม่ได้ลงมาหลายวันนะ มาทำความสะอาดจากทุ่งรกๆนะ แต่ผมจะพาไปดูนะ บรรยากาศแบบ ท้องไร่ท้องนา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านๆนะครับ ดู ติดลำคลอง กอไผ่ กอไผ่นี้น่าจะ ใช้งานไม่ได้เป็นไผ่ป่านะครับ มัน มันค่อนข้างที่จะตามันเยอะ นี่ครับ เป็น สะพานน้ำนะครับ ที่จะมาทำความสะอาดมัน ทำให้มันโล่งนะครับ นี่ โล่ง บรรยากาศติดทุ่งนาติด โอ้ต้นบอน บอนนา เอาไปแกงได้นะ แกงบอน แต่มันจะคันคอเนี่ยแหละนะ คันคอ ผมก็อยู่แบบบ้านๆนี่แหละ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร อยู่อย่างสบายได้ แต่ไม่อยู่อยู่แบบบ้านๆ น้ำกำลังขึ้นครับ ทุ่งนา แม่กำลังมาเห็นไหม เห็นแม่กำลังเดินมาไหม นี่ครับ ไปอยู่ทุ่งแป๊บเดียวทุ่งเปลี่ยน ไปวิ่งว่าวมาสามวัน นะ มี อะไรบ้าง เราจะให้ดูความเปลี่ยนแปลง นี่เห็นไหม ความเปลี่ยนแปลงมีขนุน มีแม่น้ำ หลักๆอ่ะ มนุษย์อ่ะต้องมีน้ำ ต้องอยู่กับ ต้องอยู่กับน้ำ ต้องอยู่กับ อ่า อะไร ธรรมชาติ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศอีกนะ ว่าเป็นยังไง นี่ เห็นไหมล่ะ มีตอ เดี๋ยวผม ว่าจะใช้ประโยชน์จากตอนี้ทำอะไรดีก็ไม่รู้ เดี๋ยวคิดดูก่อน กล้องมัวใช่ปะ เออ มีเปนะ ผมสั่งเปมา แล้วก็มานอนดูดู เป อันนี้เปอันใหม่นะ บรรยากาศดีไหม เนี่ยชีวิตท้องทุ่ง ท้องนา ท้องไร่ ท้องสวน นอนนี่ นอน
ไม่เอาจานมา ไอ้กาย
ฮะ นี่ครับ มาทุ่งมาท่า แม่ได้เอาไฟแช็กมาไหม
ใครจะเอามา
นี่ครับก็ ท้องทุ่ง
มาก็มา
มีแปลงพงแปลงผักนะครับ ก็ แปลงผัก มีท่าน้ำไว้
แค่ต้องปล่อยเลย
ไว้ตัก ไว้ตักน้ำมารดผัก ก็ในระหว่างที่คูคลองเขายังน้ำไม่ขึ้น ไม่แน่คืนนี้อาจจะท่วม คืนนี้อาจจะท่วมก็ได้ไม่แน่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาลงไป นี่เห็นไหม อุ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย ไม่ใช่เหยียบพักเลย สะพานนี่ นี่ครับ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยของ
มันจะท่วมแค่ไหน
พอมันขึ้น
เออตอนแม่ไปมันยังไม่มาน้ำนะ
เนี่ยพอมันขึ้นอย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็จะ
ทีแรก นั่นจุน
พอมันขึ้นอย่างงี้มันก็จะลื่นตัวไปลงมาไม่ได้หรอกคนต้องตักตรงนั้นแหละเอาเอาแต่กระบวยตัก เราทำให้ ไม่มีไอ้ถังนมนะ
ถังนมแบบ
อันนั้นก็ได้ไอ้ อะไรนะ ไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรถังน้ำมันก็ได้มาทำตักขึ้นใส่ไม้
ถังน้ำมันของอาคนนี่นะ
นี่ครับ มีแปลงผักไว้กิน
เออนี่น่ะ
ยังไม่ทันถามเลยว่าจะทำอะไร
ไหน
มาทำเรียบร้อย
ว้าว
เรียบร้อยเลยยังไม่ทัน
ช่างมันเถอะมันจะขึ้นแค่ไหนกูก็อยากรู้
ไม่ไม่ยังไม่ทันอนุญาตให้ทำเลยตรงเนี้ย เนี่ย อุตส่าห์เอาเครื่องมาตัดเนี่ย
อืมเดี๋ยวไปคุย
ว่าจะเปิดร้านกาแฟให้คนมานั่งเนี่ย
อื
จะมากันไหมครับ
มปลาใหญ่
ผมเป็นบาริสต้าเก่านะครับจะเปิดร้านกาแฟให้ทุกคนมานั่ง ลองลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าจะ ถ้าเปิดว่าจะมีคนมาไหมบรรยากาศทุ่งทุ่งมัน ทุ่งทุ่งท่าท่ากาแฟบ้านบ้านกาแฟ
นี่แสดงว่าเขาเปิดมัน
ที่ริมนาใช้นะขี่รถมาถึง มีที่จอดรถเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้
แม่มันขึ้นมานี่ตัก
เจอผู้ชายบ้านๆอย่างผม
จะได้
<laughs> นี่ครับบ้านๆ